ครับสำบายดี ช่วงสายๆจังหน่อย ที่บ้านสวนวัชรพลส้นอิงดอยนางิ้วเพิ่งออกมาฮอดพี่น้อง เพิ่งออกมาฮอด ฮอดแล้วก็ย่างสำรวจตรวจตาเบิ่งคือเก่าล่ะฝนตกนำเมื่อคืน <laughs> โมโหเมียฮอดฝนตก <laughs> ปาดโถว่าตะดอกสัมพ่อน้ำ <laughs> หลาย ยังหญ้าโซนทางไม้ผล ทางนี้บักพร้าวแล้วแล้ว แถวโซนบักพร้าวน้ำหอมมีแล้วเรียบร้อยแล้ว ย่างสำรวจตรวจตาคือทุกมื้อเลยพี่น้อง เบิ่งซุมื้อเด้ บ่แม่นว่ามันว่าสิบ่เบิ่ง เช้าแลงเบิ่งเช้าเบิ่งแลงอยู่นี่ล่ะ <laughs> เพราะท่านได้มาทำความสะอาดน้ำข้นเหงามัน ต้องเอาพวกเหยื่อ ออกให้เบิดเด้มันสะอาดหูสะอาดตาเพราะว่ามันแท่งจันทร์ขึ้นมามันโอเคเลยนะ มัน2 ปีแล้วเนาะ2 ปี 1 เดือนกว่าๆแล้ว เบิดทุกต้นนะครับต้องทำความสะอาด ตัดแดงเงาตามโคน ก้านมันแห้งเขาออกแบบนี้แหละเพราะท่านได้เก็บรวม นะครับเพราะว่าเวลามันบ่ค่อย เร่งรัดจะมาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแน่เด้ ภาคบ่ายสิลงไป เฮ็ดกระสังป่าทั้งคุณอีกทั้งบ้านไรนะเรา แต่ละมื้อนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างสำรวจตรวจตา เช็คตรวจเบื้องต้นไม้ทุกต้นนะพี่น้อง สำรวจตรวจตาทุกๆต้น มื้อนี้ก็ที่พุ่นละอ้อมสระพุ่นละมื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้อง รอบริมสระ ต้นพร้าวก็กำลังเจริญเติบโตกำลังกินปุ๋ยบอกแบบอีสานบ้านเฮาคือกำลังกินปุ๋ย <laughs> โอ้ อุบาทอุพะโลเนาะน้ำก็ได้พี่น้องเลย เด้ การเผาแห้งก็จะเก็บออก เพื่อให้มันสะอาดหูสะอาดตา เนี่ยพี่น้อง ว่ามันเฮ็ดได้ไงเด้สวนบักพร้าว บ้าหลายเติบที่จังค่อยเฮ็ดได้ <laughs> บางคนก็ว่าปลูกที่ดีอย่างบุปัญหาเอ้าปลูกไว้ให้ลูกให้หลานแหล้วเนาะ ซ้ำเขามีกำลังวังชาเฮ็ดได้ โอ้ยสั่งอีพ่อใหญ่กูปลูกไว้สั่งอีปู่กูปลูกไว้เขาได้ว่าได้ไหม อย่าปล่อยเวลาเสียถิ่มตราบใดที่เขายังมีกำลังวังชา แข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับ ย่างเลาะให้เบิดสมองสุดแย่อยู่หรอก นะครับ อันนี้น้ำก็ไหลมาทางเทียปลามันก็ถือ อันนี้ก็เห็นอยู่ปลายังไง ปลาซ่อน <laughs> ไม่หันละมันหนีไปใส่ดอก ที่มัดไว้นี่คือย่านยอดมันหักยามลมพี่น้อง เผลอบ่ได้เพิ่นน่ะปลาในคลองในสระ สาบลาบอยู่ <laughs> อันนี้แล้วต้นนี้ ร่วงมะพร้าวเจาะ วันนี้มันก็เกิดใหม่เด้พี่น้องปงขึ้นมาใหม่อยู่นั่นเด้ ไม่ต้องไปท้อไม่ต้องไปย่านเพราะมันถึงบ่เกิดเกิดนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำระบบก็ไหลออกทางพุ่น บางนาวก็โอเคอยู่ ปลูกใน โบกซีเมนต์ เป็นส่วนบางนาว เป็นพิคิดไล่เมล็ด เขาเพิ่นกระทอกแล้วแต่ว่านกกินเบิด <laughs> ออกร่วงแล้ว คำว่าถอกภาษาอีสานเนาะ มันเลยเป็นคำกำกวม มันฟังบ่คักบ่แยกแยะกับว่าลามกจังเดียวท่านมาตากันแหงออก เอาอยู่หันซะก่อน เพราะว่ามัน ภารกิจหลาย น้ำ คันสาเดี๋ยวท่านมาตัดออกให้แปลนเดี๋ยวเถอะพี่น้องเดี๋ยวผลงานตรงนั้นก็เนาะ เอาแต่รอบๆบริเวณลำต้นพอ อันนี้คือ ส่วนรอบๆขอบสระริมสระ ลูกสาวเอาไม้ไผ่กิมจู กิมซุ่งมาปลูก งามไปละ เดี๋ยวปีหน้าเจียงสิได้กินนอมันปีนี้บ่กินดอก อนุรักษ์ <laughs> อนุรักษ์ไว้โอ้กล้วยก็ได้ บุญข้าวสากก็บ่ถูกจักเคีย มันสิละเนาะ <laughs> ถ้าอยู่ได้ป่าใช้บุญไว้แล้ว เพิ่นละเขาเหี้ย เขาเหี้ยไว้บงหมาหลงบ่ให้เลี้ยง อันนี้คือเรารอบริมสระพี่น้อง <laughs> รอบริมขอบสระ ก็2 ปี 1 เดือนคือกันล่ะ ทรงโอเคอยู่ดอก ทรงโอเคอยู่ ติดตามด้วยกล้วย ปลูกก็เองกินเฮ็ดเองกินเองแหละ เป็นยังไงทางนี้ ผ่านไหม ผ่าน อันนี้มีร่องรอยของการ นี่ยังไงนี่ <laughs> มันลมพัดหักพี่น้องแต่เสียดายเพราะลมพัดหักแต่มันกระโปรงไม่อยู่ ลมพัดมันหักนี่ ก็ทำความสะอาด เดี๋ยวมาแรงมันจะมันนำ เดี๋ยวก็ซัดขึ้นมาคือเขา สบาย <laughs> ตรวจเช็คพี่น้องตรวจเช็คเพิ่น ว่ามันมีแมลงศัตรูบ่ ตีเบิ่งคักๆนี่แหละ เพราะว่ามัน เอาเรื่อยเด้ บ่แม่นว่าสิ บ่นั่นเด้ต้องเบิ่งเรื่อยๆ เพราะว่ามันเจาะมันซ่อนมันใส่อยู่เนี่ย นี่ก็จะเอาคัตเตอร์ไม่กี่ดอก มีห้อยมันจ่ออยู่แต่มันจ่อแต่ก้อนมันออกนี่ มันหูจักว่าของแซ่บอยู่เนาะ <laughs> มันหูจักว่าของแซ่บของงัวอยู่ <laughs> เลาะบุ้งไปสั่นละพี่น้อง เมื่อด้วงทำลายมันก็จังซี่เด้ มันก็สิมียอดไม้โป่งออกมา นี่ก็ป่าอ้อยของเฒ่าพร สวัสดิ์ท่าของยายเนตร เหรียญผมนี่ล่ะ นี่คือบรรยากาศที่บ้านสวนวัชรพลทุนอินทรานายู ช่วงสายๆ จักหน่อยพี่น้อง หัวจะออกมาฮอด บ่หันกับโพอยู่บ้านไร่นาเนาะพุ่นละ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปยาว คลิปลงช่องยูทูบ ให้กำลังใจพี่น้องผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนี่ พี่น้อง หลังจากมื้อลมพัดยอดหักบ่งไม่แล้วนี่ บ่ต้องไปท้อเด้อ ขึ้นมางามกว่าเก่า <laughs> มีประมาณสองต้น สามต้นที่บ่ไปหน้ามาหลัง ถืกด้วงเจาะยอด ผมก็รอเวลาว่าเขาสิโผล่วะ มันบ่โผล่ก็เดี๋ยวมาเสริม ปลูกเสริมไม้อย่างอื่นก็ได้ <laughs> แถวโซนทางนี้นะครับ โอ้ หมาไม่เห็นกล้วยสุก หมากินกล้วยสุก หมาผมนี่เป็นหมากินผลไม้นี่พี่น้อง กล้วยสุกมันหลายแล้วก็ถิ่มให้หมานำ ทีนี้ละ เอา เกียกินเนี่ย หมากินนำไหมล่ะ เอา โอ้ เนาะ หมากินกล้วยพี่น้องเอ้ย คนสีมันนำนะ โอเค หวานอยู่ <laughs> กินไปนำ นี่แหละชีวิตเกษตรกร <laughs> ป่าหญ้า <laughs> เขาเจ้ามาตัดไปให้งัว เกี่ยวไปให้งัว เกี่ยวไปให้ควายเขาเจ้า <laughs> ผมก็ตัดบ่ทันได้มาจอดกันดอก เพราะว่ามัน เพิ่นมาเอาไปให้งัวให้ควายเพิ่นอยู่ เสียดาย มันเป็นหญ้าหวาย <laughs> มันเป็นหญ้าหวาย บักพร้าวกะทิกะท่วมหัวเลยเว้ยปีนี้ 20 ต้นรอบรอบละ <laughs> ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ มันสิเป็นบักพร้าวกะทิหรือบักพร้าวกะทะก็บ่ฮู้ แต่ว่าอยู่บ้านไร่นาเราน่ะ ก็ 2 ปีก็โอเค ปีนี้ก็ได้ออกจันทน์ จังรอเบิ่งผลงานการแสดงของเขา บ่ให้เนื้อที่ว่างเด้พี่น้อง จักสิปลูกหยังแหน่เด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้ก็เอาขิงหรือว่ากระชายมาปลูก เดี๋ยวก็เอาหญ้าออกจากต้นองุ่นแหน่ แล้วก็บักถั่วพูแหน่ น้องไผ่ฝากในบักถั่วพูไว้ให้ปลูกก็เลยปลูก เกิดจะได้กินอยู่ดอก มาเบิ่งเคี้ยกล้วยพร้อม บัดนี้เป็นตาสุกก็เดี๋ยวไปบ่ม <coughs> หลอดเอา <laughs> กล้วยครับ กล้วยคือเขาว่าน่ะ อันนี้บักกอกน้ำ ลูกมักกันเลย เอามาปลูกให้สามต้น ได้กินหน่วยแล้วดิ ปลูกแซงก็ต้นมะพร้าวเนี่ย ริมสระนี่แหละ พุ่นละเป็นดอกนั่นก็หมากบ่ม ปิดเทอมมาจะได้กินพอดีตัวนี้ <laughs> ปิดเทอมมาก็จะได้กินพอดี นี่ก็บรรยากาศ ฮ่มบกไง เกิดมาเห็นโลด สมัยก่อนผมก็มาล่านกล่าหนูแถวนี้แหละ ย่างมา ใช้ปืนลมติดกล้อง ปืนลูกกด .22 ติดกล้อง มาล่าแถวนี้แหละแต่ก่อน ก็บ่นึกว่าฝันว่าสิได้มาอยู่นี่ดอก มันด้วยบุพกรรมอิหยังต่างๆ ผมก็บ่ฮู้ได้คือกัน ได้มาปักหลักฐานน้อยๆ ไว้พี้หม่องหนึ่ง ที่พักตากอากาศ เป็นไงล่ะ มีปลา ก็รอบบ่ฮู้มีหยังนั่นน่ะ ตื่นหยัง งูใหญ่บ่ หมามันตื่นหยังบ่ อยู่ในรถ มีหยังดอก ไม่มีอะไรดอก กันไว้ปลา กันปลาลง กันปลาลงไว้ นั่นเกี่ยวกับจอนฟ้อนหรือว่าพังฟ้อนเขา <coughs> เพราะว่าหม่องระบายน้ำออก มันบ่กันไว้ปลากำลังหนีบ่เด้ ทางพุ่นก็กัน ทางนี้ก็กัน กันอยู่เรื่อยๆ แหละ พุ่นละบักเขียขึ้น แม่มันฮ่มเย็นดีแท้ พี่น้อง ฮ่มเย็นดีเป็นดาวจักตื่นเนาะ <laughs> นี่คือบรรยากาศ ที่บ้านสวนวัชรพล โซนอินดอยนางิ้ว โอ้ ส่วนที่ย่างรอบพี่น้องเศร้าหาดหาดผมก็ได้ ย่างตรวจเช็คเบิ่งหมากนาวผมดิ แต่ละมื้อนี่ตรวจเช็คว่ามันเป็นได้มีศัตรูรบกวนบ่พุ่นแหล้ว ส่วนมากก็เป็นแมงบ้ง <laughs> เอาพริกมาปลูกไว้วัด ปลูกเหน็บแซมกันอยู่นี่ ให้มันได้ประโยชน์สองอย่าง บ่ให้มันว่าง น้ำบ่ท่วมดอก มันอยู่เทิงกระบะโบกปูน นี่มันจะต่อยอดขึ้นมาได้ขนาด แต่ว่ามันตรวจเช็คเบิ่งศัตรู สิรบกวนเขา ศัตรูก็คือแมงบ้งนะ <laughs> หนึ่งมันบำรุงรักษาง่ายหญ้าก็เอาออกง่าย เวลาเห็ดขี้ควาย ยังบ่มีเห็ดกินได้หรอวะ โอเคผ่านอยู่ เบิ่งสิซุมื้อเลยพี่น้องเฮาเฮ็ดหยังเฮาต้องเบิ่ง ต้องสนใจติดตามประเมินผลเด้ ว่าแม่นว่าโอ้เฮ็ดแล้วเฮ็ดถิ่มเลยว่าแม่นนี่เพียแมงบ้งต้องบีบหัวรถบ่ต้องย้านบาปดอก บาปบ่ขี้เกียจสูบยามาดอก เกียนบ่มีซ้ำดอกสมัยนี้ นั่นเป็นศัตรูของต้นไม้เฮาบ่ต้องไปย้านบาป ถืออยู่ศีลห้าเนี่ยแต่ว่าบางอย่างเฮาก็ต้อง ตัดออกไป นี่คือไข่มันนี่มันที่เป็นโตเฮาก็ออกทำลายไข่มัน ทำลายไข่ตั้งแต่ผีเหลียวเห็นไปละ ก็ผีเสื้อนั่นแหละมันแนวอื่นออกมาไข่ไว้ กลายเป็นแมงบ้ง <laughs> 2-3 มื้อเขาจ้องอันนั้นก็ได้ ให้สิยอดน้องม้ามสิมันมากขนาดนี้จังนั้นมันก็ถ้ามีแมงบ้งมันก็สิเหลียวเห็น เขาก็ควรทำลายมัน ขั้นท่านผมสิย่างเลาะซุมื้อติ ย่างเลาะคือตรวจเช็คเบิ่งอย่าให้มันแบบที่ว่า งัวเสียจังล้อมคอกบ่แม่นดิ นี่สิยอดไม่อ้วนรั่วมันนี่ก็ตรวจเช็คเบิ่งยอดบักนาวเปลี่ยนปีจิต เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง ผมก็สิติดตามประเมินผล ถ่ายรูปลงให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อซุมื้อจังซี่แหละอันนี้คือแมงบ้งน้อยๆเห็นบ่พี่น้องนี่ บีบมันตายแล้วก็แล้วนี่บ่ต้องไปใส่สารเคมี <laughs> มันก็โป่งยอดออกมาแล้วนะ บุญละน้ำไหลรวดๆอยู่ไผว่ามันแล้งมันแห้งเด้อนี่ ฝนดีก็ดอกเนาะ <laughs> เอา ตรวจเช็คผ่านคือโอเคแล้ว นะครับ บ่ผ่านไปได้เห็นอยู่ตัวหนึ่งยิกหัวมันเลย ต้องทำลายตัดไฟแต่ต้นลมหรือว่าตัดลมแต่ต้นไฟเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตเกษตรกร ต้องเอาความขยันเป็นหลักเลยขี้ข้านนี่บ่ได้แท้ๆขี้ข้านนี่บ่ได้แท้ๆเฮ็ดหยังบ่สำเร็จ ผมทำสำเร็จมาที่บ้านไร่นะเรานะพี่น้องบักพร้าวน้ำหอมนี่ เกือบ100ต้นทั้งบักม่วงบักโอ้ยผลไม้เราไม่ทุกอย่าง ได้ผลมา จำนายใจแจกพี่แจกน้องมา2 ปีแล้ว ทั้งพุ่น แต่ว่าท่านนี่ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆที่ออกหัวหรือออกก้อยก็ถ้าเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คอยดูตอนต่อไป <coughs> เมื่อมาแดดจะเฮ็ดเวียกได้บ่ <laughs> สิบ่วิดแดด แดดจ้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แดดจ้าเลย มันแดดธรรมดาเนาะ ส่วนที่ย่างอ้อมเนื้อที่เกือบ6 ไร่เนี่ยก็วิ่นมองไปได้นี่ ย่างที่ถ่ายทำลงสิลงช่องยูทูบ <laughs> พี่น้อง เบิ่งความเคลื่อนไหวที่บ้านสวนวัชรพล สัปดาห์ละ 3-4 เทื่อไปละ เพื่อนเพื่อน FC ขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับ ที่กดติดตาม คอมเมนต์มาถามสารทุกข์สุขดิบกันมา โดยเฉพาะชมรมผู้ปลูกบักพร้าวน้ำหอมอีสานบ้านเฮา ปลูกอยู่ไสก็ได้ผลเบิดหอมแซ่บคือกันกับของเขาอยู่ <laughs> เพราะว่าผมกินและขายมาแล้ว อยู่ที่บ้านไรนะเรา นะครับ หมู่บ้านกับพ่นสารเคมีบำรุงฮอร์โมนให้ช่วงพลังออกจันทร์ <laughs> พอพ่นแล้วปั๊บผลนำลงมาพอดีบ่ติดบ่ยัน ก็จะได้ผลดอก <laughs> คาดว่าปีหน้าก็สิท่วมกระท่อมบ้านสวนพอดี คนที่ประเมินภาพให้พี่น้องเบิ่งอยู่ภาพปีที่แล้วกับภาพปัจจุบัน ถ้าพี่น้องติดตามช่องของผมจะเห็นโลด ติดตามเฟซเห็นเลยล่ะ เพราะว่า ภาพย้อนอดีตผมจะลงเสมอเสมอ เพื่อเป็นการ ให้พี่ให้น้องนี่รู้จักว่าห้วย จากดินเป็นแปลนว่างเปล่าเนี่ยมันสามารถ ทำให้เกิดประโยชน์ได้ ระยะยาวนะครับ ว่าตายซะพุ้นละ แม่นผู้ปลูกตายไปแล้ว ลูกหลานเขาก็สืบต่อไป นะครับ สืบฮอยตาว่าฮอยปู่ไป เฮ็ดให้เขาเห็นฮอยตีนฮอยมือไว้ เว้าใส่ง่ายๆ พี่น้อง อย่าไปแพงแฮง อย่าไปคิดว่า โอ๊ย ไงดอกละ แล้วแต่เขาสิหาอยู่หากินเอาเถอะ อย่าไปคิดจั่งซั้น เฮาเนี่ย เฮาคนที่เฮ็ดให้เขาเป็นตัวอย่างเขา เขาสิเอาอย่างเฮาหรือบ่ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ <laughs> อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ย่างอ้อม ให้มันทั่วให้มันเบิดก่อน ยาวปานใดก็เบิ่งไป ใครก็เบิ่งข่าวไร้สาระอยู่ดอก การบ้านการเมืองดิจิตอลว่าหลอกว่าเล็กอะ <laughs> แล้วแต่ที่ให้บ่ให้ เหี่ยบ่ออกบ่ได้ดอกเงิน พุ่นละผักเกษตรหรือว่าผักกฐินนี่ มันมีเนี่ยบ่กินในคนเฮา มันบ่แซ่บคือซื้อเขาเนาะ ของฟรีนี่ เพิ่นละมาคุ้งงวยซั่นเด้พี่น้อง มันคุ้งมันโคน ผมก็เลยเบิ่งอยู่นี่ว่ามันหล่นบ่ มันหล่นก็สิเอาไปตำ บ่หล่นเว้ย เอ้า มันจากยุ่งที่กับมันยุ่งที่เนาะพี่น้อง <laughs> ลมแห้งเลยเขาว่าช่างนี่น้ำขึ้นผมก็มูเมียเนาะ มันลมแรง นี่คือภาพบรรยากาศบ้านสวนวัชรพลโซนดินดอยนาอยู่ ก็ทีนี้ภาพกับว่ามันโอเคอยู่ละปานว่าอยู่ภาคเหนือ ไม่ต้องไป โต้ลมหนาวผู้ทับเบิกทับเบียกใช่ดอกโต้ลมหนาวอยู่ผู้เมียงบ้านเฮานี่ก็มีความสุข อากาศอันเดียวกัน <laughs> หนาวก็สิหนาวคือกัน ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายกับรถตกเหว มีเต็นท์กับมากลางเพีย มวนซีนหัวแซวโต้ลมหนาวกันจังซี่อยากไปเที่ยวภูก็ขี่รถตอดไปเพียเดียว นี่ครับ อ๋อผมก็สิบ่เว้าหลายอย่างห่างดอก บอกไปบอกมาเมียอยู่ที่หันแจหาดอยู่นี่ <laughs> เบิ่งบรรยากาศ เอาขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตาม สำบายดีสำหรับสายๆของมื้อนี้ วันจันทร์ที่ 16 วันหวยออกโชคหมานทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เว้าอยู่นี่เดี๋ยวดอกรางวัลที่ 1 จักสอง จักเอาจัก 12 ล้านก็พอบ่หลาย มันเอาหลายๆ มัน พี่น้องผิดกันปะ ญาติ เงินญาติทำกัน อ่ะ สำบายดี สายๆ มื้อนี้ที่บ้านสวนวัชรพล โซนดินดอยนิ้ว ขอบคุณที่ติดตามครับผม